วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Classic Action กันครับ กดเข้าไปเลยครับ เข้าไปแล้วนะครับ กดเล่นก็เฟรมนะครับ ตอนนี้ปืนผมก็ไม่โหดนะครับ เดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่ง ไหนลองดูปืนคุณซิโหดเปล่า
ไอ้หัวแค่ไหน
ไหน โอ้โคตรกึก ยี่สิบสองวันมึงได้มาแต่ไหน
ไม่รู้ เจ้าให้
เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบสองวัน ยี่สิบสองชั่วโมงเอามาแต่ไหนวะ
ไม่รู้เขาเจ้าให้
เขาให้ไม่ใช่ข้าเจ้าให้ พูดไม่เป็นเลยเชีย ได้เสร็จแล้วครับ เป็นบ้าเหี้ยอะไรมึง ทำดีๆใกล้เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
โอ้ทำไมวะเสร็จแล้วครับ ผมก็ได้เล่นไปอีกครั้งนึงมันก็ได้รับไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมได้เล่นนี้ผมก็รับก่อนนะครับ ฟรี ไอตัวคนเชี่ย ตัวคนโคตรเกิด เดี๋ยวเราจะเล่น ด่านโหด โหดโหด โหด โหด ฮีโร่คิวเคมีกันนะครับ เข้าเข้าไปแล้วครับ ต้องจับคู่ครับโอ้โหห้องเต็มกูไม่เล่น กู
ความเชิญผมครับ
กูจะเข้าใหม่ ผมจะเข้าใหม่ลองดูครับ
โอ้โหแม่งโคตรคนเต็นว่ะ
แม่งดูเพื่อนผมก่อนครับมี กดสวง เฮ้ยเชี่ย มึงกดสองที่มึงกดสองก็ไม่เป็นมากดสวงอะไร เข้ามาแล้วครับ เอาเชี่ย
แม่งโคตรคนเต็มว่ะ
มันเต็มอีกแล้ว เราก็จะกดเข้าใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ
แม่งคนคนเต็มว่ะ
เต็มอีกแล้วครับ เราจะมาเล่นด่านนี้กันครับ ด่านแข่งขันจัดอันดับนะครับ แล้วก็จะเชิญเพื่อนผมกดสวงเองนะครับ เอาเหี้ยทำไมไม่รับ เข้ามาสิ
มาเชียว
มันจะเป็นอะไรครับรอรอนิดนึงนะครับ
ก็สิบนาทีครับ
ถ้าคนดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดซับ กด subscribe และกดติดตามที่ด้านล่างเลยนะครับ
กด subscribe ตาม
แต่ผมยังไม่จบหรอกครับแต่ผมจะเล่นก่อนนะครับผมจะใช้ปืนนี้มันมันก็ไม่โหดหรอกครับ ไปกดสวง
เฟรมเฟรม
อ้าวเชี่ย ใครดึกระเบิด
ไม่เลย
ใครโยนระเบิดมาวะใครโยนระเบิดมาไอ้เชี่ยนี่เหรอ
ไปดิ
มึงอย่าพูดได้ไหม
แม่เฮ้ย
ไอ้เชี่ยมันบุกฐานว่ะ
กูจัดให้แล้ว
เอ้ยไม่ได้หมกมันไม่ได้บุก
กูจัดให้แล้ว
ระวังระวังตายนะเพื่อน ฉันจะบุก
ทอง
ฉันจะบุกฐานมันครับ
มึงวางตายมึง
โอ้โหตายเลยครับออกก่อนออกก่อน
มึงตายนะมึงอะ
ไหนเรา
เอื้อ
ผมจะมาเล่นด่านนี้ครับ ผมบอกจะมาเล่นด่านกับบอทนะครับ
มึงฆ่ากูอีก
เพราะด่านนี้มัน เชี่ยเน็ตไม่ได้หลุด เพราะด่านนี้มันยากนะครับ เอาเชี่ยมึงออกทำไม
เอามึงก็ออกไง
เชี่ยมึงอยู่ปอไหน
ว่านี่
กูอยู่ปสี่
ลืมภาษา
โอเค มึงอยู่ปหนึ่ง
กูสองแล้ว
ขี้มึงตกชั้น
ตกสามจิบหาย
ไม่ต้องมาล้อกูเลย
ติดล้อเข้าใจ เรื่องมึงว่ายิ่งนาน
อะไรล่ะครับ
คือมันกี่ละ
อะไรเหมือนแมวอุจจาระเลยครับ สร้างห้องฝึก
ส่วนผมด้วยดิ
ไม่ก็ไม่เชิญเลย สงครามทีม เฮ้ยไม่ใช่ด่านนี้
มึงกูด้วยสัตว์
อ๋อ มือใหม่ เอาพวกกากๆมาเล่นครับ
แก้มือก่อน
มาเล่นดี
โอ้โห
เล่นด้วย มึงเล่นไม่ได้หรอกได้ เริ่มเลยครับ เอ้ยไอ้โง่เล่นไม่ได้เออ
รู้สึกกู
โคตรโง่ วันนี้เราก็จะบุกฐานมันแล้วครับ บุกลังมันเลยครับ บุกมาแล้วครับโอ้โห โอ้โหไม่สาวน้อย ไม่สาวน้อยไม่สาวน้อย
ตายแล้ว
โอ้ไม่สาวน้อย
แม่ถามว่าจะตายเนาะ
เออกูไม่อยู่ภาคกับมึง มึงเล่นแม่งคนเดียวเลยกูไม่เชิญมึงหรอก นี่กูฆ่าตั้งหามึงเพิ่งฆ่าหนึ่งเองอ๋อเพราะกูเอามือใหม่ เชี่ยมึงเล่นตามกูเหรอ เออทำไม่เป็น ทำอะไรก็ไม่เหมือนบ้านไม่เหมือนเมืองเขา จะเล่าอะไรวะ
เรา
เอาเชี่ยคนหายไปไหนหมดเชี่ยมารอกันอยู่นี่เหรอมารอกันอยู่นี่เหรอ
ปืนกูโหดนะเว้ยมึงอ่ะปืนโหดกูปืนกูโหดนะเว้ยอ่ะ
มึงอยากตายแล้วไงมึงอยากตายแล้วไง มึงอยากตายแล้วไงไอ้ห่า ฮะ
ฟาดลง
ไม่อยากตายเหมือนกันเหรอโอ้ มันค่ำแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะจบ ลงเพียงในไม่ช้านี้นะครับ เดี๋ยวมันก็ยังไม่จบครับ
ดีกี่แม่ จะเลย
เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ ตอนนี้ผมเป็นเป็นหวัดครับ เดี๋ยวเราจะลองมาชมได้มันได้อะไร ชมฟรีเชี่ยมันได้อะไรวะตามวันฟรี อ่ามึงชมตามกูเลยเชี่ย
ใจเลี้ยว
โอ้ยเกมนี้ก็เคยเคยเล่น
นี่เราโดนซุ่มโจมตี จัดไปเลยกองทหารม้าคนเยอะกว่าชนะชัวร์
เคยเคย พูดผิดครับ
ตายหมดเลยทำไมอ่ะ
ตื
อ๋อ มันเปลี่ยนรูปแบบกองทัพได้
พอมึงเล่นไม่เป็นไอ้เชี่ย
งั้นนี่
ตือ
กองทัพรูปแบบกรรไกรมา
เอาไม่เป็นเลยกูกู เข้าไม่ได้
ลุยมันเลย กลัวอะไรวะเชี่ย
ใสใส
เอ้ย
นะชัวร์เห็นเห็นเย้
โคตรกากเลย
หาเนี่ย แม่กูกูได้มึง
เชี่ยไอ้หานี่ได้ดูผู้หญิงเดิน จูแข็งเลยไอ้หานี่
ดูเขียนที่ไหน
สำหรับคลิปนี้ก็จะจบภายในไม่ช้าแต่ผมขอ เดี๋ยวผมลอง ใช้สูตรได้ไหมครับ สูตรจก ไม่ได้เดี๋ยวผมจะสอนผมไปดูเขามาครับ กดเข้าไปในอัปเดตเลยครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปครับ ปืนไหนที่คุณชอบผมชอบปืนนี้ครับ กดประมาณสิบครั้งครับหนึ่งครับ สอง เชี่ยกูกดผิด สาม สี่ ห้า หก
ผมจับปืนนี่ ไอ้คนนี้ก็เลย
เจ็ด แปด เก้า สิบครับเขาใช้ปืนสองปืนนี้ครับ
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวเรา
สาม
ผมสอนเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวมันมีอะไรให้เพิ่มเติมบ้าง
สี่ ห้า หก
เช็คว่าหมดแล้ว
เจ็ด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
แปด เก้า
ลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สิบ